ทุกคนบอกว่ามันอร่อยมมากสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเห็นเสื้อสานไหมคะพี่ต่อค่ะพี่ต่อพี่ต่อจะชวนเราไปถือสินกินเพยกันท,ที่ตลาดน้อยค่ะแล้วตอนนี้เราก็ลงรถไฟสาใต้ดินที่หัวลำโพงแล้วเราจะนั่งรถต่อกันไปที่ตลาดน้ําค่ะไปกันเลยรีบๆเลยรีบๆเลยฉันเลยนะฉันเลยนะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วฉันอนะ่ะในลิสในหัวที่อยากจะกินเยอะมากๆเลยค่ะไปค่ะ คุนไหมคะพี่เดินเวลาเร็วคะ่ะตอนนัตติเป็นหนักนะ,ะตอนนี้เขาบอกว่าที่หลังลมสัมยอดเขาจะจัเป็นโยคือต้องขึ้นไม่ได้ถือลำวงแต่แล้วมีคะ่ะมาตลาดน้อยผลลำวงถูกต้องน,นะคะพี่ต่อถูกค่ะต้องแล้วค่ะขอให้อะไรเลยวันนี้ขอให้ผลไม้สด p l e ให้ผนที่มีทั้งหมดเอามาใช้ในวันนี้ก่อนเดี๋ยวทำ ค้าถึงเหนืค่ะที่นี่คือตลาดน้อยใช่ไหมพี่ต่อท่านอ่ะดิฉันก็ไม่เคยมาพี่ต่อแบบว่านี่คือตลาดน้อยเดี๋ต้องเดินเข้าไปในซอยนี้ค่ะแต่ตอนนี้จะเห็นธงสีเหลืองเต็มหมดดิฉก็เลยแบบหลายร้านที่มันน่าตื่นตาตื่นใจคือคิดในหัวแล้วเราต้องการกินอะไรกินนานเพราะเห็นธงแล้วได้กินอาหารเยจึงบอก็่าประคั่เรอบคอม่จะเริ่มภารกิจวันนี้กันแล้วค่ะไปเลและวันนี้สิ่งแรกที่เรากจะมาเก็บก็คือ ขนมตุ๊บต้าบเหล่าแปะค่ะที่ศาลเจ้าโจซือจงแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลเจ้าโจซือจงแล้วนะคะเราจะไปตามหาขนมตุ๊บต้าบเหล่าแปะกันนี่เขาบอกว่าทําสดๆทุกตัวสดๆเลยแล้วก็แบบใครที่าบ้าบาบ้าันชอบกินถั่วทุกคนโรลโล่โร้ฉันชอบกินถั่วค่ะเวลาพูดถึงไอจานเย็นเจสิ่งที่อยากกินมีแต่ขนมเช่นตุ๊บต้าบเช่นหมี่ฟ้าเช่นหมี่เย็นเช่นเต้าหู้เต้าหู้อะไรเต้าคู่นี่ไม่ใช่อาขนมอะแต่เชอบกินแรือเต้าหู้กับเห็ดอะไรเงี้ยชอบมากๆาของเต้าหู้อย่างเงี้ย กรเพาะปลาฉันก็ต้องได้กินขนมเพอก็ต้องได้กินนี่คือลิสในหัวม่อขืนที่คิดเราก็าอยากจะกินในวันนี้ค่ะแต่ตอนแรกเราขอไปเก็บตูต้อง,องหล่อแปะกันก่อนแล้ก็บอกชิยวยองพูดไป แล้วปกติตุ๊กตาวันนี้คือขายเฉพาะหน้าเจไหมคะเฉพาะหน้าเจตั้งแต่รุ่นที่หกแล้วแล้วมันแตกต่างจากตุ๊กตาที่อื่นยังไงเราใช้เตถาถ่านแล้วเราก็ใช้ถัว่วเกรดดีหลักใหญ่แล้วเราก็คั่วคั่วถั่วแบบคั่วในสายมันก็จะหอมค่ะ,คะแล้ววิธีการสั่งคือต้องมาสั่งที่นี่เท่านั้นใช่แล้วนอกจากว่าถ้าเกิดต้องหนึ่งร้อยห่อขึ้นไปอะค่ะสั่งล่วงหน้าก่อนงานเจได้อันดับหนึ่งแล้วมีสองสาขาตอนนี้มีที่นี่กับที่เยาวราชใช่ใช่ใช่ถ้ากใครใครมาที่นี่เราก็แบบคะ <ś led> ขอบคุณค่ะอนี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ,คคะแล้วพอก้นหอง,หองสิ่งสิงนี้ทำให้เรามาถึงจานเจ้าโจซูโกงค่ะฉันต้องการกินตุ๊กตาเจ้านี้มากมากมาคุณทุกคนบอกว่ามันอร่อยมากเป็นแบบ the must สำหรับเทศกาลเจจริงๆแบบไปถึงหน้าร้านาพี่เขาบอกอีกรอบหนึ่งที่ได้คือหนึ่งทุ่มแล้ก็ทํา,าทำยังไงดีวะทำายังไงดีวะ คือเราไม่จ่ายเงิราถึงทุ่มถึงได้เนอะป้าแต่ว่าพี่ต่อไปคุยกับเจ้าของร้านแล้วขอมาให้เราหนึ่งก้อนทองแล้วแบบขอบคุณทั้งพี่ต่อแล้วขอบคุณทั้งเจ้าของร้านที่ให้เมาหนึ่งก้อนค่ะซึ่งหนึ่งก้อนนี้เนี่ยราคา40บาทเท่านั้นและเป็นทําสดที่ร้านทุกคนเห็นใช่ไหมคะจะมีการเอาถั่วมาแบบผัดเขาเรียกเกี่ยวกับน้ำตาลแล้วแล้วก็มาทุกๆมาชิมกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติมาจากขนาดใดกันเชียวนี่คือการอันบ็อกก้อนทองของดิฉันที่มันคือไม่เดียไม่เพรสเชอร์อุ่นๆอยู่เลยอะแม่ ถ้าเห็นเขาทำเขาทำแบบทุบๆเป็นแผ่นๆใช่ไหมว่าเป็นแผ่นสีเหลืองเต็มปั๊บก็เอาไส้ถั่วคล้ายๆถั่วบดใส่ตรงกลางแล้วก็พับๆห่อแล้วเขาให้ตัดเป็นชิ้นๆทันทีเลยนี่เลยจะเห็นใส้ตรงกลางกินแล้วนะคะหอมจริงอ่ะแล้วยังอุ่นๆด้วยอ่ะนี่ไม่คือลิมิเต็ดเอเดชั่นอืฉันว่าข้อดีของเขาคือไม่ติดปันบางทุกตาเปล่าเวลากินใช่ป่ะ เวลากินแล้วมันจะเหลือน้ำตาลค้างให้ฟันหนูติดฟันอยู่อะแต่อันนี้มันทั้งกรอบแล้วก็ร่วนกําลังพอดีแล้วกินหั่วมันหอมมากแต่หวานไหมก็หวานตุ้บตัาบนะเธอถ้าเธอกินหวานไม่ได้อาจจะกินตุ๊บตัาบไม่ได้แต่ฉันชอบกินตุ๊บตัาบเพราะความที่มันยังเหลือเท็กเจอร์ถั่วข้างในให้เคี้ยวอะเป็นกรุบๆของเนื้อถั่วดีงามมากเลยค่ะเข้าใจแล้วล่ะทำไมบางคนถึงซื้อกันเป็นสิบห่อเพราะมันอร่อยเยอะถ้าป้าอยู่อยากซื้อให้ป้ากินอ๋อแล้วก็ต้องบอกว่าสาขาที่เยาวราชคิวน้อยกว่าสาขาที่ตลาดน้อยใคครรรททีีี่่่่แบบบบบอออออออยยยาาาาาาากกกกกซซืืื้้้้ัันนนนเเเะะะไไปตตวววิิสสข็ดชหม ต่อไปที่เมนูที่สองที่อยากกินเหมือนกันก็คือกระเพาะปลารุ่งกระเพาะปลานะคะที่ตลาดน้อยเหมือนกันที่ศานเจ้าโจุกงเหมือนกันเมื่อกี้ถามพี่เขาพี่เขาบอกว่าทํามาจากมีกึง่งไม่ได้กระเพาะแบบกระเพาะปลาเจ๊นที่มาจากมีกึง่งเท็กซ์เจอร์ของกระเพาะปลาที่ทำมาจากมีกึ่งเนี่ยรสชาติมันกลิ่นไว้กลิ่นมันจะคล้ายเต้าหู้มากๆเลยซึ่งสารฟองเต้าหู้แล้อใส่เต้าหู้ก็ะในชิ้นชม้นค่ะรู้สึกว่าก็หอมอยู่ แล้วเขาหอมเห็ดหอมพี่ต้มในน้ำด้วยอะ่ะเหมือนน้ำมันซึมเข้าไปในตัวกระเพาะปลาเจนเยอะมากทําให้กระเพาะปลาเจนนี้มีกลิ่นหลายกลิ่นอยู่ข้างในเวย้ยแต่เทสเจอร์มันจะมีความฟองเต้าหู้ที่หนึบเวย้ยซึ่งเราชอบเพราะปกติฟองเต้าหู้ปกติมันจะไม่แบบไม่หนึบหนึบเด้งๆด้งแต่นี่มันหนึบหนึบเด้งๆก็เลยรู้สึกว่าอร่อยที่เขาบอกเป็นสูตรที่พี่เขาทำเองแบบนวดแป้งเองแล้วทำเองขึ้นมาเราก็เลยแบบอร่อยชอบเทกเตอร์เป็นอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเจ้านี้อร่อยเข้าใจที่พี่ต่อชักชวนเรามากิน่ดี รสชาติอื่นจะกัดกับาปลาทั่วไปนะเราวรู้สึกไม่ต่างมากน้ําก็เค็มอมหวานนิดๆแล้วก็น,วนัวนะัวถามว่าฉันนรู้สึกว่าอาหารเจอะจะแตกต่างจากอาหารปกติที่ไม่เจตรงเรื่องความนัวว่าถ้าเกิดแบบคือพอมไม่เสร็จน้สัตว์เราบางงทำให้น้ำมันนัวยากอย่างนี้ด้วยความเป็นจริงแล้วอะแต่ว่าเจ้านี้ถือว่าทําได้นัวเรารู้สึกว่าก็นัวดีก็อมเบที่อมเค็มอมหวานดีดีค่ะเรียกพอชิใส่ยิงโชว์ไม่นับแล้วเห็ดหอมก็ดูเป็นเห็ดหอมเป็นพิ้นแม่ ผห <depression. S 2> <Rabbi. S 1> อมชิ้นใหญ่อร่อยดีค่ะหอมกินแล้วก็ได้เ <labels> ส <tortured. S 1> ียงดุ๊บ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 ไปอ่ะเพิ่มบรรยากาศครับอยากกินตุ๊ตักขึ้นอีกต้องบอกว่าหมี่เกลือที่เป็นกระเพาะปลาดีมากจริงๆชอบจริงๆอ่ะชอบ t e x t ั r ความที่แบบเออมันเหนียวดีอ่ะชอบมีอะไรให้เคี้ยวดีไม่เคยกิน t e เ t อร์อย่างนี้มาก่อนพูดจริงๆอาจจะว่าฉันไม่ค่อยกินของเจด้วยแหละแต่นี้ดีมากเด้งมากค่ะ ร้านกะเพาะปลารุ่งนะคะตั้งอยู่หน้าศาลเจ้าโจซือกงใกล้ๆกับร้านตุ๊บตับเลยค่ะก็คือฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยก๋าปลาเสร็จก็เดินไปซื้อตุ๊บตับต่อได้นะคะหรือจองตุ๊บตับทิ้งเราต้องใช้เวลาก็เลยไปกินกะเพาะปลาต่อได้นะคะอร่อยทั้งคู้ค่ะไปค่ะเราจะไปกินกันต่อแล้วค่ะเพราะมันยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะสิ่งที่เราอยากกินอ่ะชั้นเลงไว้หลายร้านมากๆต้องไปต่อกันค่ะ กะโรจิค่ะเอาสิเลยดีจ๊ะต่างกันยังไงคะก็มันเป็นแป้งข้าวเหนียวดต่ไม่เหนียวเยวขาเลยเตยแต่ใบเตยเราใช้ใบเตยหอมเอาใบเตยค่ะกินแล้วนะคะหอมหรอ,หรอแป้งพี่คะ่ะไว้ยเขาทอดกรอบข้างนอกแต่ข้างในคือนิ่มมากๆนี่เหมือนแป้งโมจิคือมันแป้งข้าวเหนียวเนาะก,ก็คือแป้งโมจินั่นแหละของญี่ปุ่นแต่ว่า เทสเตอร์กับเราจริงที่เคยกินข้างในมันจะไม่แบบไม่เหล่งขางนาดนี้อันนี้คือเขาเหมือนกับแบบพอสุกปั๊บเอกขึ้นเลยอย่างเงี้ยแต่ข้างนอกกรอบนะแต่ข้างในคือน,นิ่มแบบนิ่มอ่ะดีมากแล้วก็หอมใบเตยมากที่เขาบอกเขาใช้ใบเตยสดตอนแรกก็แบบเอ๊สีสวยขนาดนี้จริงหรือเปล่าจริงค่ะทุกคนค่ะมันคือใบเตยสดเพราเข้าไปแล้วกลิ่นหอมมากแล้วพี่เขาบอกใครชอบไม่หวานมากเขาคลุกน้ำตาลอย่างเงี้ยเแต่แบบไม่เลยน้ำตาลเพิ่มให้คือไมนหวานกำลังดีคือแป้งในมันไม่ค่อยหวานเนาะพอกินรวมๆกันก็เลยแบบไม่หวานพอดีแต่ชอบความหอมใบเตยของเขา หล่อห้างกล้วยคืออะไรอะคะยาร้อ,อนไนท์แก่เจ็บคอพิโนต์คอชุมอ่มคอเอามาต้มสดอย่างเงี้ยอะะหรือว่าเป็นแหง้งมาต้มสดเอามาต้มจ้ะนี่เป็นชื่อนะคะออกดีดีค่ะเชียงโด้เยาวานมีน้ำตาลประหักอันนี้อุ้ยดี่อ๋อพิโนต์ชุม่มคอค่ะคนไม่มีเสียงนี่นะเขากินแล้วหายหาหมอนะสาวเนี่ยหาหมอผมคอเจ็บไปหาหมอไหมฮะให้เขากินน้อนน้อนอื่นย่างนี้สองเจ้า ขอาห้องพุ่งเราใส่ละห้องล้วยเยอะมนยุ้งคอเสียงเสียงหายดีดใช่แต่มันไม่หวานแสบคอมัน <ฮะ S 1> หวานดีบางท,ทีเราลูกค้าไปอยู่ในยายาละห้าสิบเดินเข้ามาขนาน้างใดรองสินของเราได้ละสิบบาทเป็นแค่สิบห้าบาทเองเหรอพี่เราขายสรรพคุณจะอยากซื้อกลับบ้านเพราะว่าช่วงนี้แบบมีความเสียงหายบ่อยสิบห้าบาทค่ะเพอร์สิบห้าถูกมากแม่จริงๆที่ชอบคือชอบที่มันแบบไม่แสบคอเลยแม้แต่นิดเดียวหีือทำละมุนอยู่ในเนี้ย แล้วตอนแรกฉันคิดว่ามันจะขมนิดเดิมไม่ขมแม่มีความละมุนอยู่อ่ะดีปกติไม่ค่อยกินเพราะชอบเจอหวานไงเจ้าน,นี่คือพอดีมากจริงๆส,สัตว์จริงไม่โกหกมาค่ะเผือกพ่อเจ้าดังที่อยากกินมาก สำหรับเรานะเท็กเจอร์มันจะเป็นแบบไม่เหมือนเกี๊ทั่วไปมันจะคือมีความแบบแป้งนิดนึงอ่เดืือบเลียวเหนียวแต่ว่าหอมกลิ่นเผือกแล้วก็หอมกลิ่นพริกไทยถ้าคนชอบตาก็คงชอบแต่ดิฉันจะติดแบบชอบแบบความมีเท็กเจอร์เพียกที่หนา้นากกิดนึงก็เลยยังแบบไม่ได้รักมากถามว่าอร่อยไหมก็คงอร่อยนะแล้วเพราะมันก็แบบก็กิ่นแบบก็หอมจริงๆแล้วพริกไทยก็หอมเราจะกิน้กันต่อ อย่างที่เมื่อกี้ทุกคนเห็นเต้าหู้มันจะไม่ใช่เต้าหู้ฟองธรรมดาที่ข้างในไม่มีเนื้อเต้าหู้อ่ะนี่ือเป็นเต้าหู้ที่มีเนื้อแต่เขาไปทอดแล้วเนื้อต้องข้างในอ่ะมันเค็มไว้ขึ้เหนกับต,ตัวเต้าหู้มันคงแบบใส่น้ำเกลือเข้าไปมันก็เลยแบบมีรสชาติเค็มขึ้นมาที่ชัดเจนแล้วเราก็ชอบเห็่งนเนื้อเต้าหู้มันก็มีความเด้งดึงดีมันมีความเป็นเต้าหู้อยู่อร่อยไม่ชอบตัวนี้เท่าไหร่ค่ะตอนแรกฉันจะกินแค่ดมครก แล้วพอเดินถาร้านนี้ก็มีภาพป๊อปอัพขึ้นมาในหัวว่าแบบเฮ้ยจำได้ว่ามีคนรีวิวว่าขนมถ้วยก็อร่อยมากแล้วเขาเขียนหน้าร้านว่าหนมถ้วยกะทิสดแล้วก็แบบโอเคแพ้คําว่าสดว่ากะทิสดเดี๋ยวต้นท่องไปลองกินหน่อยค่ะพี่เขาบอกเซตนี้40บบาทเท่านั้นกินแล้วนะคะอร่อยความดีคือเวลากินกะทิข้างบนอ่ะคือมันมีสองชั้นเนาะชั้นที่เป็นกะทิสดกับชั้นที่เป็นเนื้อข้าวหวานข้างล่าง ข้าวปลาปลาปลาทิศสดข้างบนอ่ะที่ความที่เนื้อมันแบบนิ่มมากข้าวปลาแมันละลายในปากก็ปุ๊บเป่งงะแล้วมันก็ไปรอมรอบตัวแบบไอชั้นเด้งๆอยู่ข้างล่างไว้อ่ะอร่อยมากเลยแล้วมันก็อมเค็มนิดๆแล้วก็หวานนิดนึงอร่อยมากรู้สึกรสชาติมันละมุนดีงามค่ะขนมเพื่เจ้านี้แต่่างกับเจ้าอื่นเนยอ๋อของเราใช้กะาทิสดแล้วก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดค่ะแล้วกลทิเนี่ยของเราอ่ะคั้นใหม่ตลอดเวลาอืมมันก็เลยไม่ได้ซื้อมาค้างไว้อะไรเงี้ย คือหนึ่งปีขายแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะใช่ช่วงกินเจโอเคก็คือถ้าอยากมากินคือต้องมากินที่ร้านเท่านั้นหรือมีสั่งได้ด้วยไหมคะอ๋อก็บางคนก็เรียกไลน์แมนหรือแอปอะไรเงี้ยมารับโอเคแล้วก็ทานที่ร้านก็ได้ค่ะี่เขาบอกจุดขายของร้านนี้คือมันเป็นกะทิสดฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเข้มข้นหอมหวานมันแหลเนื้อมันเนียนจริงๆไม่เหมือนกับกลิ่นแล้วก็อีกอย่างนึงคือกลิ่นเว้ยมันจะไม่เหมือนกลิ่นของกะทิกล่องมันจะมีคมหอมกว่านิดนึงเราว่าอร่อยแต่ลวแต่ ถ้าต้องกินหมดทานคนเดียวแล้วว่ามันอาจจะหวานไปนดิดนึงถ้าคุณกินแบบไม่เยอะมากแล้วว่ามันโอเคมากเลยค่ะดีงามค่ะอร่อยค่ะชอบ t e x t อร์ที่เข้าปากแล้วมันละลายแบบปุ๊ไปในปากอร่อยค่ะพี่ที้พี่เขาบอกว่ากิน,น,นร้อนๆนี่อร่อยแล้วเราก็เลยแบบพี่ขามีไหมฮะ <laughs> ร้อนพี่บอกมีเอามาให้หนึ่งถ้วยนี่เป็นแบบกำลังอุ่นไม่ร้อนลวกปากแน่นอนอุย้ยอยากให้มาดูกะทิมันแบบเห็นชั้นมันหรือเปล่า ชั้นกะทิด้านบนที่มันแบบกำลังลายตัวนิดนิดอะมันดูดีมากเลยค่ะมันมีความเยิม้มกินแล้วนะคะแต่มันอุ่นคอดีมากแม่เฮ้ยยิ่งอุ่นยิ่งหอมอะคือมันหอมกลิ่นกะท่สดจริงๆเลยแล้วก็แบบ texture ที่มันแบบที่มันพร้อมจะหลออละลายในปากนี่มันคือดีมากจริงๆอร่อยแบบอุ่นอร่อยกว่าจริงด้วยอะแม่ทำยังไงดีมากินที่ร้านค่ะทุกคนคะ ฉันว่าเทศการที่ทุกคนควรจะมาตะลุยถนมเส้นนี้ฉันว่ามันดีอาหารอร่อยหลายเจ้ามากๆแล้วก็ผูกคนเป็นมิตรมากทุกคนพร้อมจะแบบเวลคขมลูกค้าค่ะให้กินขนมถ้วยเมลวินเดอะเม์ hmm. นะคะให้มากินที่นี่เลยคุณเจี๊ยบตลาดน้อยค่ะอร่อยจริงๆค่ะแม่ชอบความละลายในปากนี้ เหลือตัวเกิดสุดท้ายก็คือมีหวานทั้งเรานั่นเองมีหวานก็คือการาบะหมี่เหนียวพวกเต้าถึงหลายคนอาจจะไม่เคยกินแต่ว่านาองินมชอบค่ะเป็นสิ่งที่แบบคอมบิเนชันที่ดูงงๆแต่ว่าก็อร่อยนี่เส้นหมี่เขาน่ากินมากแม่ดูตัดจริงไหมบ้าง็้งแต่ต่างจะมีหวานแต่แรกเละเคยกินเจ้าที่ยาวราชเพราะว่าเส้นเจ้านั้นเส้นหนึบกว่านิดหนึ่งแล้วนี่ก็ถือว่าโอเคเพราะเส้นมันก็เล็กดีค่ะ เส้นนี้นะคะราคา50บาทก็คือต้องถึง40บาทเพิ่มมีวาง10บาทก็เป็น50บาทค่ะอืมแต่เส้นหมี่เขาดีตรงที่มันเป็นเส้นหมี่เส้นเล็กอะ่ะอร่อยได้ได้เราว่านางเขามีความหอมน,น,นิดของตัวเครื่องแหละก็เลยแบบอร่อยดีนะ้วเส้นหมี่เขาได้เล็กก็อาจจะแปลกจากเจ้าอื่นเพราะเจ้าอื่นมันจะบางทีจะใช้เส้นบะหมี่แบบบะหมี่แข็งๆหน่อยอะไรเงี้ยเจ้านี้ยเขาใช้เส้นบางๆเล็กๆอร่อยดีค่ะแต่ว่า สำหรับินมแอบหวานปีแล้วนิดหนึ่งต้องเอื่อน้ำชาที่เขาให้มาค่ะถึงจะโอเคทุกคนคะเรากำลังตามหาขานมครกเป็นจ้าสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วค่ะแล้วเรายังหามันไม่เจอทุกคนว่าซ้ายหรือขวาค่ะ <c oughs> <c oughs> มีสิทธิ์อยู่นะเมื่อกี้ถามทุกคนเขาบอกว่าฉายอยู่ตรงนี้แหละตรงแยกที่เราเดินผ่านมาแต่ว่า ขายเฉพาะตอนเย็นแล้วก็ถ้าเกิดไม่เห็นก็จะยังไม่มาขายเราก็แบบนี่มันเวลาห้าโมงสี่ให้เวลาพี่เขาไปห้าสินาทีหรือหกโมงว่าพี่เขาจะมาหรือเปล่าคะไปค่ะไป,ะไปยืนรอก,กันแม่หนูจะนกึจริงหรอคือทุกคนคะฝากไว้ก็ได้ค่ะเพราะวันนี้ไม่มีเวลาค,ะาะค่ะหาละัต้องรีบกลับด้วยฝนมันตกด้วยแล้วก็มีธุระกับทางบ้านนะคะจะฝากทุกคนนะคะทุกคนที่มากินตามตามให้หน่อยคะ่ะขนมครก ที่ใช้กะทิสดอย่างเดียวไม่มีหน้าอยู่ที่ไหนหนูมาลอตรงนี้ปเป็นเวลาหกโมงเย็นพี่ยังไม่มาเลยค่ะแม่หนูก็ต้องกลับก่อนแล้วพออยู่แยกนี้แล้วค่ะทุกานคมมาตามหาดิ้นได้นะคะนี่คือแยกที่ไหนพี่ต่อแยกนี้คือแยกอะไรไม่รู้แยกตรงนี้แหละทุกคนขับข้าพไปแล้วมาตามล่าให้หน่อยนะนมครกที่อยู่ที่ไหนคะมีมาตามหาที่ไม่อยู่คะ่ะส่วนวันนี้เทศกาลกินเจเรารู้สึกว่าอิ่มบุญอิ่มใจแล้วไม่อิม่มหรอแต่อิ่มท้องอิ่มแน่นอนรู้สึกว่าข้าวอาหารอร่อยแล้วก็แบบราคาดีมาก แล้วทุกคนเป็นไิจริงๆทุกคนดูแบบวลคัมค่ะวลคัมค่ะมานั่งกินก่อนได้เลยค่ะแล้วก็พยายามจะขายของร้านตัวเองอ่ะซึ่งมันเป็นของที่อร่อยเลยรา้วกวันนี้ที่เรากินมามันแตกต่างจากกินที่อื่นจริงๆแล้วก็มันโฮมเมดมากจริงๆทุกคนทําด้วยใจแล้วก็ประเด็นคือมันเป็นลิมิเต็ดเอดิชั่นหนึ่งปีแค่ครั้งเดียวค่ะทุกคนคะถ้ามีเวลาว่างก็อย่าลพักชวนให้ทุกคนมากินกันนะคะเทปนี้นะคะถ่ายวันที่16ค่ะแล้วเราจะทําการตัดต่ออย่างรวดเด็ยวที่สุดที่สุดที่สุดที่ อร่อยค่ะวันที่18ค่ะเพื่อทุกคนจะได้มากินตามได้เพราะเจของรอบนี้จะหมดวันที่25มากินก่อนวันที่25นะคะทุกคนค่ะสากเนื้อฝากตัวให้เจตลาดน้อยด้วยนะคะก็ไม่ได้จ้างมาค่ะหนูอยากมากินเองค่ะขนมที่นี่อร่อยมากไปเล่นนะวันนี้ส่วนวิกหน้าจะกินอะไรติดตามชมได้เลยค่ะรับรองอร่อยแน่แน่เพราะเราตัดเสร็จแล้วเราดูไปแล้วอร่อยมากเ่ยว่ จะบังรถแม่เวลารถขับผ่านแล้วผ่านแอ่งน้ำจะต้องกั้นใจนิดหนึ่งว่าจะสาดหรือเปล่าจะสาดหรือเปล่าการเมืองดีถนนก็นจะไม่มีแอ่งน้ำค่ะไม่จริงญี่ปุ่นก็มีแอ่งน้ำ่ะ <laughs>